อ่า อันนี้เขาถามเรื่องของญาติที่เสียไปนะครับหลวงตาเขาบอกว่าช่วงวันพระวันโกนนะครับที่บ้านนะครับมักจะเหมือน ชอบมีเสียงคนมาทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำพฤติกรรมเหมือนแบบว่าชอบมาเช็คไฟเปิดปิดไฟเหมือนตอนที่เขามีชีวิตอยู่ครับแสดงว่าอันนี้เขายังไม่ไปไหนงี้เหรอครับ
ยังฮะ เขาอาจจะเป็นจาตุมแถวนั้นก็ได้
อืม
หรืออาจจะเป็นสัมภเวสี
ครับ
หรือเป็นจาลุกเทวดาอากาศภูมิดาแถวนั้น ความเคยชินจากมนุษย์ ตายแล้วก็ชินอยู่แล้ว ก็ดีอ่ะ ลองสั่งเด้ ก่อนจะเข้าบ้านอ่ะเปิดไฟรอนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ นึกก่อนฮะ พวกวิญญาณพวกนี้นึกนึกเขาก็รู้แล้ว แต่ถ้าเขาทำได้เขาก็ทำอยู่นะฮะ เอาปิดไฟให้หน่อยจะนอนแล้วก็ปิดเลย ไม่ต้องมีรีโมทนะเรามีรีโมท เรามีวิญญาณเป็นรีโมท
อ่าอย่างการน้อมบารมีก่อนที่เราสวดหรือว่าก่อนที่เราจะแผ่นะครับมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับหลวงตา
ไม่มี นึกอย่างเดียวเลย
นึก
นึกแล้วมีความรู้สึก
ครับ
ทำไมเราต้องกำพระ ทำไมเราต้องมองภาพพระ มันต้องการให้มีความรู้สึก ใช่ไหม เออเวลาเรากราบพระเราต้องมองพระ เราต้องการให้ ตาเห็นรูปจิตสัมผัสด้วยนามธรรมคือความรู้สึกนะ
ครับ
หรือความรู้สึกแล้วเนี่ย เวลาเรานึกเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึกใช่ไหมตู้
อืมครับ
อ่า แสดงว่าสายใยมาแล้วเราก็แผ่แล้วตอนนี้
ครับ นึกถึงสิ่งใด
ท่านไม่ ท่านไม่ให้แผ่เลย
ไม่แผ่เลย
ให้นึกถึงจักรพรรดิและนึกถึงข้าท่านบอก ลำพังเองบารมีเองน่ะ มันคงได้ละแต่มันนิดหน่อย แต่ถ้านึกถึงท่านนึกถึงจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นแผ่นดิน
ครับ
มาที่เองมันก็ ไปที่ภูมิไปที่เป้าหมายที่ จะเป็นมนุษย์จะเป็นวิญญาณมันไปหมดแหละ
อืม หมายถึงว่าใจเรานึกถึงสิ่งใดพลังงานของสิ่งนั้นก็มาที่เรา
ถูก นี่คือคนเข้าใจเรื่องของพลังงานเรื่องของบุญ เรื่องของสายใยบุญ
ครับ
สายใยกรรม เราสามารถจะตัดสายใยกรรมให้คนได้นะ คนที่มีสายใยกรรมกำลังมีอยู่เนี่ย โดยกรรมที่เขาทำในอดีตอย่างปาณาติบาตเนี่ยมันก็มีคู่กรณีใช่ไหมล่ะ
อืม
วิญญาณคอยกลั่นแกล้งคอยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราสามารถจะนึกถึงหลวงปู่ที่สังฆพัฒน์ก็ ตัดสายใยให้เขา คือแผ่ให้วิญญาณมันก็ไป มันไปแล้วไอ้นี่ก็ไม่มี
อืม
ไม่มีใครคอยกันคอยแกล้งคอยอะไรประมาณนี้
อย่างนี้เราไม่ใช่ว่าเป็นการไปยุ่งเรื่องของกรรมคนอื่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ยุ่ง ไม่ใช่ยุ่งวิญญาณมันรู้ฮะ
วิญญาณมันรู้
ใช่
ครับ
มันรู้ฮะ
เหมือนกับเราได้ช่วยทั้งวิญญาณช่วยทั้งคน
ช่วยทั้งสองนั่นแหละ
สองคนเลยนะ
ใช่
อืม
ช่วยเราด้วย
เราก็ได้ด้วยนะ
อ้าวก็ได้เป็นเพื่อนกันกับมันไง ช่วยเหลือเกื้อกูลในอนาคตช่วยทั้งสองคนไง
ครับ
ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณ
มันก็เหมือนว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกมันมันสงบสุขได้ทีละเล็กทีละน้อย
ถูก
คลื่นที่ไม่ดีมันหายไปบ้าง
ถูก
อืม
เราก็ทำได้ตามกำลังที่มี
ครับ
<laughs> ตาม ตามอายุขัยที่อยู่
ครับ
ตามสถานที่ที่ไป ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ไปไหนให้มีเป็นผู้มีประโยชน์
ครับ
อย่างน้อยๆก็เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับแถมสถานที่ไป
เข้าใจง่ายๆก็เหมือนแค่เราไปช่วยคุยกับเพื่อนที่คนที่เขาโกรธแค้นกันให้เขาดีกัน
ใช่
อย่างนั้นเองครับ
เราไม่คุยฮะหลวงพ่อท่านคุย
ครับอืม
หลวงพ่อคุยเขาเข้าใจกันหน่อย
ครับ
เรามีหน้าที่ผ่านรูปนามของเรา
ครับ
ผ่านพลังงานแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วอย่างการแผ่นะครับเขาถามว่าเช่นหลวงตาให้เราแผ่ไปทุกภพภูมิแผ่ไปสามแดนโลกธาตุนี่ครับ เอ่อเราสามารถแผ่ได้เลยไหมหรือว่าเราต้องหัดแผ่ให้สิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วถึงมันนึกแผ่เรื่องใหญ่ๆได้ครับ
ทำไม สวดพร้อมกันไปอยู่แล้วทุก เนี่ย หกโมงถึงเจ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
ครับ
สามโมง เนี่ย หกโมงถึงทุ่ม แล้วก็เนี่ยช่วงสองทุ่มถึงมันสวดพร้อมกันทั่วโลกไง
อืม
ลองคิดดูเนี่ยสายใหญ่มันไปหากันนะ
ครับ อ่าแล้วทีนี้เขาถามต่อว่าการที่เราแผ่นะครับหลวงตา อ่าปริมาณบุญที่เราแผ่ออกไปเนี่ยไอ้มากน้อยเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับอะไรครับว่า
มันขึ้นอยู่กับความสงบความเบาของเรา
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับปริมาณบุญของเราด้วย
ครับ
ปริมาณบุญที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ซึ่งยังไม่ได้รับประทาน
ครับ
ยังไม่ได้เสวยอย่างอย่างชาตินี้เอา ยังอยู่แน่นอน ตั้งแต่เด็กเนี่ยยังอยู่ <laughs> แต่ชาติก่อนก็มีเคยสร้างวิหารสร้าง
ครับ
วัดสร้างพระใหญ่ๆสร้างเจดีย์อะไรพวกนี้มีแน่นอนบางคนนะ
อืม
มันก็มา
ครับ
ตายเป็นเทวดาสายใหญ่ตัวนี้ก็ไป เกิดมาเป็นมนุษย์สายใยก็ยังไม่หมดเพราะรูปยังไม่หมดรูปมันยังมี มีรูปมีนามไงเข้าใจไหม
ครับ อย่างเช่นว่าทุกคนนึกถึงหลวงปู่พร้อมกันบางคนหลวงปู่มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนหลวงปู่มาห้าสิบ บางคนหลวงปู่มาแปดสิบเนี่ย
มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรามี มีคลื่นตัดไหม
อ๋อ
มีความกังวลไหม
ครับ
สายใยของกังวลแต่ละวันสายใยอะไรพวกนี้มันเพลินไหม ท่านถึงบอกเวลาเพลินเนี่ย ค่อยให้แผ่ เนี่ยอย่างวันเนี้ย
อืม
เนี่ยเพลินเพลินเนี่ยแผ่ตอนเพลินเนี่ย ถ้าวันไหนสวดแล้วมันไม่ค่อยเพลินน่ะต้องให้พิจารณา
ครับ แล้วตอนเพลินมันจะคิดออกเลยนะครับว่ามันต้องทำนู่นทำนี่นะครับ
ออกเลย ออกนะ
แล้วมันก็ไม่ค่อยพลาดนะครับไอ้สิ่งที่เราคิดนะครับ
เออ จดจ่อไว้ดิ
ครับ
แล้วมันจะมีคลื่นตีกลับหรอก
อืม
คลื่นตีกลับคือในอนาคตเราไปเจอเขาอาจจะ
ครับ
ฝันเห็นเห็นโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย อาจจะ มีโชคหรืออาจจะธุรกิจดีอะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อ แล้วเหมือนสิ่งที่มันคิดหรือมันเข้ามาเราก็ต้องรีบทำตอนนั้นเลยนะครับ
ถูก
อ๋อ
มันทำได้ตอนมีชีวิต
ครับ
พอ พอเราไม่มีร่างเราต้องรีบเกิดแล้ว เกิดมาทำใหม่ ถ้าเราอยากเพลิดเพลินในการสร้าง พูดถึงสร้างกำลังเราอะ หรือไม่บางคนก็ไม่เกิด ก็ตัดภพชาติไป
ครับ รอบสองทุ่มครึ่งนะครับหลวงตาทำไมต้องสวด ยี่สิบเอ็ดจบครับมันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ
ไม่มีฮะ เอาสั้นๆหน่อย
สั้นๆนะครับ
ใช่เพราะ
สั้นๆเก้าจบนะสั้นๆ
ก็จบไม่ได้ ยี่สิบเอ็ดจบมันมี
อ๋อเวลามันกำลังดีนะครับ
กำลังดีฮะ
ครับ
มันชั่วโมงหนึ่งพอดี ประมาณนี้นะตุ
ครับ
ประมาณ เกือบชั่วโมง
อ๋อรวมอาราธนาด้วยก็พอดีครับ
ใช่
อย่างเวลาที่เราสวดมนต์อยู่ต่างประเทศนะครับการแผ่การสวดนะครับผีที่เขาต่างชาติต่างศาสนาผีฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้เรื่องไหมครับผีญี่ปุ่นผีเกาหลีผี
ทำไมจะไม่รู้ โลกธาตุทั้งหมดเนี่ยมันมีภาษาเดียว
ครับ
ภาษาใจ ภาษาเดียว ภาษาความรู้สึก เขาเรียกว่าโทรจิต
ครับ
เนี่ยถ้าใครฉลาดก็จะโทรจิตกับหลวงปู่ โทรจิตกับหลวงพ่อได้ง่ายโอ้ย สนุกเฮฮาละ
ครับ
ไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวนี้มีหลายคนนะไม่ยอมไม่ค่อยไปไหนเพราะ คุยกับหลวงปู่ คุยทุกเรื่อง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะ คุยได้ทุกเรื่อง
ครับ
จริงมั่งไม่จริงมั่งนะ
อ๋อ บางคนเล็กๆน้อยๆก็ขอหลวงปู่สบู่หมดนะฮะ
พอนานๆเข้านานๆเข้าชักเพลิน พิสูจน์แล้วเริ่มพิสูจน์แล้ว
ครับ
เริ่มพิสูจน์ไปเรื่อยๆเริ่มจริงไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
ใหม่ๆก็จริงมั่งไม่จริงมั่งอะไร
ครับ
พอนานๆก็ก็เริ่มพิสูจน์แล้วอย่างหลวงตาพิสูจน์นั่นแหละ สวดมนต์แล้วดีไหมเทวดาแถวนี้มีสวดด้วยหรือไม่
ครับ
เอา ถ้าได้จริงๆก็ เอาง่ายๆเลยเอากาแฟก็ได้เอาโอวัลตินหรืออะไรก็ได้
เอาอย่างคนที่เขาสวดมนต์อยู่ต่างประเทศนะครับหลวงตาถ้าเกิดว่าเขาสวดแล้วเขาแผ่แล้วเออมีความรู้สึกขนลุกขนลุกก็แสดงว่าอันนั้นก็หมายถึงว่า
ใช่
ถึงแล้วได้แล้ว
สัมผัสโดยนามธรรมแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเขา ไม่มีกิจอะไรทางโลกเนี่ย จะพัฒนาได้เร็วมากนะ เขาจะสัมภาษณ์ในโลกวิญญาณได้เร็ว ในอนาคตนะฮะ วิญญาณมันไปจากมนุษย์นะ คุยกันได้ฮะ
หลายครั้งที่ฟังหลวงตาบรรยายธรรมนะครับเขาบอกว่าหลวงตาจะบอกว่าให้ทิ้งทางโลกมากินนอนสวดมนต์แต่ก็บอกว่าเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับแบบนี้การทิ้งแบบนี้มันจะเป็นมันจะเป็นบาปหรือเป็นกรรมหรือเปล่าครับ
ก็จริงก็มาด้วยกันก็ชวนเขามาสวดมนต์กัน ถ้าถึงเวลาแล้วก็ต้องทิ้งแล้วเพราะมันแก่
ครับ
เขาไม่ทิ้งเราเราก็ทิ้งเขาแหละเพราะมันแก่แก่แล้วมันต้องตายไง ใครจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ครับ
ไม่มีหรอกตัว
แล้วอย่างการอธิษฐานขอหลวงปู่เช่นว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ภาระที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับหลวงตาให้มันหมดไปเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีเวลาในการมาอยู่ปฏิบัติแบบจริงๆจังๆเนี่ย
อธิษฐานได้อยู่นะแต่มีสายใยแห่งกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความผูกพันในอดีต
อืม ครับ
กรรมยังต่อเนื่อง คนที่ คนที่ตัดสินใจได้อย่างนั้นคือคนที่เข้าใจแล้ว
ครับ
คนเข้าใจจริงๆแล้วอนาคตมัน มากกว่าปัจจุบัน เข้าใจไหมตุ๊
อืมครับ
เหมือนหลวงตาคิดอะ คิดถึงคนไม่กี่สิบคนที่เป็นญาติกันอะ กับคิดถึงคนเป็นโกดโกดล้านล้าน คนเนี่ย คนเป็นเยอะแยะเนี่ยกับวิญญาณเนี่ยไม่มีประมาณเนี่ยหลวงตา หลวงพี่ว่าหลวงตาจะเอาไปทางไหน
ก็คือถ้าหลวงตาเลือกในการช่วยคนในครอบครัวทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
เออ
มันก็จะได้คนแค่ประมาณสิบยี่สิบคน
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อแต่หลวงตาเลือกที่จะทิ้งมา
เออ
แล้วตอนนี้หลวงตาก็ช่วยได้
ถูก
มนุษย์สัตว์วิญญาณสามโลกธาตุ
ถูก ถูก
อื
เพราะหลวงพ่อท่านบอกว่าสิ่งที่ท่านสอนก็คือการเลี้ยงชีวิต
ม
เลี้ยงตัวเองก่อนนะ ในอนาคตเองก็เลี้ยงโลกวิญญาณเลี้ยงมนุษย์เลี้ยงอะไรได้หมดละ จน จนหมดศาสนานี้แหละทั้งว่า ศาสนาพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยมันก็หลายร้อยชาตินะ เองก็จะได้กำลังมากขึ้น
ครับ
ก็จะยากหน่อยนะโทษ มันตัดยากนะภาระเนี่ย
ภาระครับ
มันตัดยากสายใหญ่มันตัดยาก
ครอบครัวญาติพี่น้องลูกแม่
ใช่ ใช่
อื
ตัดยาก
ม ครับ
ความผูกพัน
ครับ
ถ้าตัดได้เนี่ยดังระเบิดเถิดเทิงชีวิตบางคนเนี่ย หลวงตาเห็นแล้วถ้าเขาตัดได้เนี่ยเขาดังมากนะ
บางคนก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็แค่ห่วงลูกห่วง
ไม่มี
หลานห่วง
ห่วงลูกห่วงหลานนะก็จริงยุคนี้แต่หลานลูกมันไม่ห่วงเราหรอก
ครับ
เอาเด็กสมัยมันห่วงเราไหม
ครับ
ไม่ห่วง แล้วเด็กสมัยข้างหน้าเนี่ยนะ
อืม
ลำบากนะ
ครับ
เด็กมันจะตายก่อนคนแก่ คนแก่เนี่ยตายยากนะตอนหลังเนี่ย
อืม
เพราะคนแก่ส่วนใหญ่ใกล้ตายก็มาสวดมนต์ไหว้พระ
อ๋อ
คนหนุ่มมันก็ไปเล่นนู่นนี่นั่นสารพันสารเก
ครับ
เป็นโรค ซึมเศร้าเป็นโรคสารพัดโรค เป็นโรค สมองแตกเป็นโรคเลือดอะไรพวกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ครับ โอ้
หลวงตาว่าในอนาคตไม่กี่ปีเนี่ย มีแต่คนแก่
<laughs>
เด็กมันตายก่อน
ครับ
เพราะเด็กมันคิดมาก
อืม
มันเรียนทั้งโลกนะทุ บางคนเรียนไม่ทันเขาอ้าวฆ่าตัวตายแล้ว
คิดไม่หยุด ครับ
<laughs> โรคซึมเศร้าแล้ว เห็นเราเพิ่มขึ้นทุกวันไม่เห็นนะ
ครับ คือจริงๆแล้วเราต้องห่วงตัวเองก่อนนะครับ พอเราห่วงตัวเองเรามาฝึกเราก็สามารถช่วยลูกหลานได้
โอ้เวลาเราป่วยนะไม่มีใครช่วยได้หรอก
ครับ อืม อันนี้เขาบอกว่าเวลาที่หนูนึกอะไรไม่ออกนะครับ เขาก็มานั่ง นั่งยิ้มให้หลวงปู่ครับ แล้วหลวงปู่ก็ ไม่ตอบอะไรหนู แต่หลวงปู่ยิ้มกลับมาให้ หนูก็ยิ้มกับหลวงปู่ ยิ้มไปยิ้มมาสักพักก็หลับนะครับ พอตื่นมาก็จำไม่ได้ว่าจะถามอะไรหลวงปู่นะครับ
ท่านยิ้มหมายถึงว่าเรื่องของเองอะมันเด็กๆโอ้ไม่ต้องไปแก้ไขหรอกมันเด็กๆเดี๋ยวมันก็ไปเรื่องของมันเอง
อ๋อ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ครับ
ใช่ เพราะท่านยิ้มแสดงว่าไม่มีอะไรไง
ครับ
เออ
อืม
ก็เองก็นอนดีกว่าหลับแล้วก็ลืมแล้วล่ะ
เวลาที่นั่งรถไปตามต่างจังหวัดนะครับเขาก็สวดมนต์สัพเพไปเรื่อยๆเปิดบทสวดตามที่หลวงตาบอกทีนี้เขาอยากถามว่าวิญญาณข้างๆทางนะครับเขาจะได้บุญหรือเปล่านะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้แต่จะไปนึก ที่ได้นะเราว่าได้
ครับ
ได้ความเมตตาไง หลวงตาก็ไม่เห็นแล้วสมัยก่อนก็จะเดินเข้าไปตลาดมั่งไป ตามโรงพยาบาลมั่งก็แผ่ไปนั่นน่ะเวลาแผ่นึกถึงท่าน มันจะเห็นไม่เห็นไม่สนใจหรอก
ครับ
เรามีความปรารถนาดีกับวิญญาณแถวนี้หลวงพ่อผมไม่เห็นนะครับ
ครับ
แต่ผมมีความปรารถนากับวิญญาณเนี่ยที่มันจะติดค้างติดอะไรวะเนี่ยไปไหนก็แผ่
ครับ
เราก็ได้เพิ่มความเมตตาตัวเอง
ครับ
เรื่อยๆ
มันก็คล้ายๆกับว่าการที่เราฝึกทำอะไรโดยที่ไม่ต้องหวังผล
ใช่
ให้โดยที่ไม่ต้องรู้ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงคือให้แล้วแผ่แล้วก็แล้วไปแล้วกัน
ใช่ หลวงตาก็ไม่ได้ถามท่านหรอกแต่บางครั้งท่านก็พูดให้ฟังว่าเออเองจะไปคิด
ครับ
ว่ามันจะไปไม่ไป ที่เองแผ่นะเองอะได้ท่านบอก
พอคิดเนี่ยครับมันก็เกิดไอ้ตัวสงสัยไอ้ตัวนี้มันก็ตีกลับมาที่เราอีก
ใช่
แทนที่การแผ่มันจะได้คุณภาพหรือเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆมันก็ขุ่นมัวแล้ว
โธ อย่าไปสนใจตัวเอง ทานไปแล้วเองจะไปดูว่าเขาจะไปทำอะไร
ครับ
เหมือนกับแผ่นั่นน่ะ ไปไหนก็แผ่มันไม่จะสนใจหรอก เดี๋ยวมันจะรู้เองในอนาคต
ครับ อ่าและที่หลวงตาบอกว่าก่อนนอนทุกวันนะครับเราควรจะต้องเช็คตัวเองทุกวันว่าเอ้ยวันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรครับ
ถูกวะ
ทำไมเราต้องทำแบบนี้ครับ
เพราะว่ากลาง ตอน เช้าเราอธิษฐาน จะทรงอารมณ์ให้อยู่กับกรรมฐานบางคนบางคนก็ทรงอารมณ์ ดี ทรงอารมณ์อยู่ในความดี ห่างจากจากคลื่นที่ไม่ดี บางคนก็ทรงอารมณ์อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับไตรสรณคมอยู่กับการแผ่เมตตา พอตอนเย็นก่อนนอนนะสวดมนต์ไปก็พิจารณาไปวันนี้มันคลื่นมันมาทางไหน คลื่นไม่ดีมันเป็นยังไงมันปรับไปเรื่อยๆไงทุก ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
มันเป็นเพราะเหตุอะไรเราขาดการอธิษฐานไหม
ครับ
ประมาณนี้แหละ เช็คทุกวันนะ
เช็คทุกวัน
เจริญแน่นอน
ครับ
<laughs> อ้าว <laughs> รวยแน่นอนฮะ
ครับ เหมือนการที่เราได้ได้ดูตัวเองได้ย้อนมาดูตัวเองทุกวันทบทวนข้อผิดพลาดเนี่ยครับ
ใช่ ใช่
อื
ปรับเปลี่ยน
ม
อยู่มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนบ้างล่ะ อ้าว
อยู่มาตั้งนานแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนความรู้สึกที่ดีมั่ง
ครับ เอ่อสวดรอบสองทุ่มครึ่งนะครับหลวงตาเขาบอกว่าก็จะสวดพร้อมหลวงตา ทีนี้เวลาสวดพร้อมหลวงตาเมื่อไหร่นะครับก็มักจะมีอาการหาวแบบหาวจนน้ำหูน้ำตาไหลนะจนหยุดไม่ได้แต่พอเวลาสวดเองปกติเนี่ยมันก็ไม่เป็นอาการนี้นะครับ
แล้วมันมีพลังน้อยไง
ครับ
อยู่กับพลังเยอะมันก็มีอาการ
อืม
ลองลืมตาสวดดูมันจะหาวไหม
ครับ อ่าแล้วอย่างอันนี้เขาบอกสวดมาได้สามเดือนแล้วนะครับแต่ว่า ระหว่างระหว่างที่สวดนะครับหลวงตาก็ คือไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แผ่เท่าไหร่นะครับเขาบอกเขาเลยถามว่าแบบนี้ภูมิ เขาจะได้ไหมนะครับ
เวลาสวดนะคือเวลาแผ่
ครับ
เวลาเราสวดนะพลังงานมาที่จิตเราอะ ภพภูมิแถวนั้นเขาก็มาน้อมมาสวดกับเราอยู่แล้วฮะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องแผ่แต่ต้องอธิษฐานนะ ตั้งสัจจะอธิษฐาน บุญกุศลบุญบารมีแผ่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ตลอดชีวิตด้วย
อ่าคนนี้ครับขอพรหลวงปู่มาสองปีแล้วบอกว่าอยาก จะมีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองจนวันนี้ ได้แล้วค่ะ มีชื่อว่า กะทิอารมณ์ดีขอให้หลวงตาให้พรหน่อยค่ะจะเปิดร้านในเดือนเดือนหน้าแล้วนะครับ
โอ้กะทิอารมณ์ดี
ครับ
พอสักพักเซ้งขายดีกว่าเอากำไร
<laughs> อ้าว
อ้าวก็ขายดีเราก็ขาย
อ๋อนี่คือคำอวยพรนะครับ
ขายกิจการ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็บวชไง
ขายดีแล้วก็เซ้ง <laughs> มาทำธุรกิจทางธรรมนะครับ
ใช่
ช่วงนี้เขาบอกว่าเขาสวดมนต์น้อยนะครับหลวงตาก็คือสวดมนต์ก็จะสวดเฉพาะตอนที่ว่างจากงานแล้วก็ นึกถึงหลวงปู่ตอนเวลาที่ไม่ค่อยยุ่งแบบนี้หลวงปู่ยังจะอยู่กับหนูไหมครับ
อยู่เวลานึกท่านก็อยู่อยู่ แต่ถ้าห้อยคออยู่ท่านก็อยู่อยู่ แต่อยู่ในคอไม่ได้อยู่ที่ใจ
ครับ
แต่ก็ยังดีว่าท่านก็อยู่กับเราอยู่ แต่มันอยู่ในคอไงแต่ถ้านึกเมื่อไหร่เนี่ยสายใยเรากับท่านก็
ครับ
เป็นขึ้นเป็นสว่าง
ครับ บูชารูปหลวงปู่ไว้ที่บ้านนะครับจำเป็นต้องถวายน้ำให้หลวงปู่ทุกวันไหม
นามธรรมทุก
ครับ แล้วเราต้องถวายอะไรหลวงปู่ดีที่สุดครับ
ถวายนะโมพุทธายะให้ท่านนะ ถวายท่านทำไม
ครับ
นามธรรมคือบารมีท่านจะวิ่งตามรูปลักษณ์ท่าน เราก็ไปมองภาพท่าน
ครับ
สวดมนต์ไป คลื่นพลังงานก็มาที่เรา คลื่นพลังงานที่ท่านสร้างไว้ในโลกนะ มันก็มาที่รูปลักษณ์ท่านนะเล็กๆน้อยๆที่เราห้อยคอนะ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงท่านนะสายใยทั้งหมดมาที่พระต้องมาที่เรา
อืม
แล้วบุญเราอีกล่ะ
ครับ
ที่มีทิ้งไว้ในโลกโอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะทุก
อืม
อยากให้เข้าใจยังไม่ใช่อะไรเราก็สวดเนี่ยมันเป็นประโยชน์อะไร
ครับ
แล้วมันก็ไปตามภูมิแถวนั้น
อ๋อ
ญาติโกโหติกา ญาติโกโหติกาเนี่ย มันก็เหมือนเราน่ะ
ครับ
มันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะทุก
อื ม
ไหนจะขึ้นมาข้างบนมั่งลงข้างล่างมั่งก็เวียนไปก็เวียนมาเนี่ยเผลอๆสวดอยู่ดีๆเอ้าหน้าใครโผล่มา
ครับ
เออมันมาเองแสดงว่าญาติแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ต้องแผ่ให้มันบางทีฝันไปไม่รู้ใครเนี่ยก็ตื่นขึ้นก็ต้องแผ่ย้อนเองแหละ
อืม ดีที่สุดก็คือการสวดมนต์ถวายนะครับ
ถูก เวลาอธิษฐานอะไรก็ตาม ทางกับหลวงพ่อหรือจักรพรรดิเนี่ย ท่านไม่ต้องการอะไรนะ ต้องการให้เราสวดมนต์ สวดเยอะๆก็ได้เยอะหน่อย สวดน้อยก็ได้ตามพลังงานที่สวด เอ้าทำเงินทำงานเยอะก็ได้เงินเดือนเยอะไง
ครับ ตามเหตุนะครับ
ทำโอทีไปก็ได้โอทีฮะ โอ้ถ้าถ้าทำมากเกินเนี่ยมันก็มีโบนัสอีกแหละ
อ๋อ อ๋อ ครับ
โอ้มีหลายอย่างนะจุ
ได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลาแล้วโอ้น่าเสียดายเนาะ